กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องสล็อตสายหลอนนะครับนะอยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับผมนะกับทุน100นะครับนะโอเคครับมาเริ่ม bet ที่6เลยนะครับผมนะ ไปครับ ช่วงนี้ก็หนาวนะครับนะ ดูแลรักษาตัวด้วยนะครับผมนะ โอเคครับนะลายช่วงนี้สวยนะครับนะ ช่วงนี้ก็ติดติดขัดขัดนะครับ ไปครับผมย้ำครับ โอเคครับมาองุ่นเอ็มมาคูณ2ครับผม โล่มา โอ้ไม่มาให้เลยว่ะ ไม่เป็นไรครับผมไป ไปครับผม ขวานมาขวานมา โอ้มาช่องแรกว่ะ ไม่เป็นไรครับผมมาเสือสวยได้เบ็ดคืนไหมอีก2นะครับ นะครับผมโล่3ช่องครับ ขวานมาครับสวยครับ ยาวๆครับอยู่ที่6ยาวๆเลยนะฮะ ช่วงนี้นะครับนะ โรมาช่วงนี้ก็กินเหมือนกันนะฮะนะโอเคครับวายเข้าครับสวย องุ่นอีกครับผมมา3ช่องอะไรก็ได้ครับมา อะไรก็ได้จริงๆครับผมนะ ไปครับผม สวยครับองุ่นมาช่อง3ปั๊บ โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมไป โทโบครับไป ไปครับ ไปครับย้ำ เพิ่มเบสไป 7.5 ครับ องุ่นโอ้ไม่เป็นไรครับไป ไปอีกครับผม เอาเทอร์โบออกนะครับไป โอ้โหเข้าโบนัสนะครับนะปิดเทอร์โบเอาเทอร์โบออกนะครับนะ <coughs> มาครับ อันไหนให้ดีอันซ้ายครับไป คูณ2ฟาดลงเปี้ยง แหมหลบได้ไม่เป็นไรครับผมมาอันใหม่ อันไหนดีอันไหนดีอันขวาไป เฮ้ยแม่งหลบได้ฟันอุ้ยโดนดิได้ดาบก็โดนดิมาบวก75นะครับนะ โอ้โหโดนสวนมานะครับนะ มาเอาไหนดี อันไหนดี อันซ้ายครับโอ้โหเรื่องหาโล่ไว้ใจผม โอเคครับไม่เป็นไรครับผมมาเหลืออีกทีนึง นั่นไงครับหาโล่ไว้ใจผมนะครับนะ มาบวก120ครับผมนะ ช่วงนี้ก็เสือแตกดีนะครับนะ ช่วงเวลาทุ่ม2 ทุ่มนะครับนะ ทุ่ม2 ทุ่มหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะตอนนี้กี่ทุ่มนะ6:30นะ 6:30ก็ลงเสือดีนะครับเสือหลุดป่ามาตัวหนึ่งนะครับผมนะ ไปครับย้ำที่ 7.5 อยู่นะครับ สวยบายช่วยชีวิตครับผมมา ไปครับผม เกือบเข้าโบนัสนะไม่เป็นไรครับผมไป ไปครับ โอเคครับโล่3ช่องมา ไปครับไปที่9อยู่นะครับปิดที่9อยู่ไปโอเค หายเข้า V คูณ2ครับ ไปครับผมย้ำไป องุ่น3ช่องครับ เบ็ดค่อนข้างยากนะครับผมนะเบ็ดค่อนข้างยากนะ มาองุ่นลงมาสวยมา โอ้โห ไม่มีลายให้ต่อเลยอะไรก็ได้ลงมาเลย3ช่องมา ไปครับขยับไปที่15ครับผม โอเคครับมาโล่กับไหนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่10อยู่นะครับ โอ้โหสิงโตแค่สิงโต ตรงกลางหรือข้างบนก็ได้แล้วนะ โอ้สวยนะวาย2ตัวช่วยชีวิตนะครับนะถ้าไม่มีวายไม่แตกนะครับผมนะ มาสวยหายอีก4มงกุฎมงรออยู่มงรออยู่ โอ้ยขวานมันลงแบบงงๆมาไม่เป็นไรขอ free spin หน่อยครับผมมา โอ้ไม่ได้จริงว่ะเฮ้ย ได้จริงว่ะเฮ้ยมาคูณ5สิคูณ5สิ โอ้โหเกือบ ไม่เป็นไรครับผมนะได้คูณ4ก็ยังดีครับผม มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยครับผมนะ โอ้โหโคตรเกลือครับทั้งสี่ spin คือไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เข้าเลยนะว่ะ โอ้โหโอเคครับไห3โล่4ครับผม มาองุ่นสวยโอ้โหเต็มบบครับเต็มระบบมาบวก30ครับผม สวยสวยสวยมาเริ่มตีขึ้นแล้วเริ่มตีขึ้นแล้ว ไหมาโอเค โล่มา โล่มาสวย โอ้โหโล่5ช่องครับมา องุ่นช่อง3องุ่นช่อง3องุ่นไม่ออกไม่เป็นไรครับผมมา ยังมีทุนอยู่นะครับทุนที่75อยู่นะครับตอนนี้นะ อยู่ที่200อยู่นะฮะไปทุน100ทุน100กำไร100ฮะ มาไหช่อง3ครับผมมาสวยมา ไปครับผมย้ำอยู่ที่15อยู่นะครับผมนะมาโอเคไว้ช่วยชีวิตนะครับองุ่น3ช่องไป ไหลงมาสวยมงหรือวายก็ได้ช่อง3นะครับนะ องุ่นเข้าไม่เป็นไรครับผมมันลงยาก มาครับอะไรก็ได้มา ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ นะครับถ้าแตกนะครับก็แจกนะครับถ้าไม่แตกก็ตามนั้นนะครับนะถ้าเสร็จคลิปนะครับ โอเคไหมครับผม โอเคครับว่ายมา หายมาช่อง2สิ เฮ้ยองุ่นมาสวย องุ่นมาว่ะ หายมา เอ้ยว่ายมาสวยครับว่ายมาสวย จะเข้า free spin แล้ว เกือบเข้าครับไม่เป็นไร ไปครับผม ย้ำอีกทีครับ ไปครับผมขยับ bet ครับผม ไปที่30ครับไป โอเคไว้ช่วยต่ออีกไปโล่4หายมา หายมา4สวยโล่ช่อง3โล่ช่อง3สวยโล่4หาย องุ่นมาช่อง2องุ่นมา สวยครับผมมา องุ่น4เข้า free spin แล้วครับ4โล่ช่อง2มา สวยครับผมมา โอ้สั่งได้ว่ะสั่งได้ว่ะ จัดไปครับผมมา มันให้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วครับผมนะ สปินอีก5นะครับผมนะ โล่3นะครับ องุ่นช่อง3มา3ช่องเลยสวย บวกไปครับบวกไปทบไปเรื่อยๆนะฮะ แตกก็แจกไม่ใช่แตก10 บาท20 บาทจะแจกนะครับนะ ต้องให้ได้สักละ200-300 2-3 ล้าน200-300ถูกแล้วครับผมนะ โอ้โห มันให้มา2 turn ฟรีฟรีมาตั้ง5ฮะยังดีกว่าไม่ได้ครับไม่เป็นไร ไปครับผมย้ำๆครับย้ำๆอยู่ที่15อยู่นะครับเวท ไปครับผมตอนนี้ลดมาที่9แล้วนะครับนะ อนุญาตนะครับ ขึ้นมาที่ 13.5 ครับ ขึ้นมา30ทีเดียวเลยนะฮะ ไปครับผม เกือบเข้าครับโอ้โหเกือบเข้านะสวย280โอ้โหลงมาอีกไฮมาอีกสวยอย่างสวยครับผมนะ โอ้ บิ๊กวินมาทีนึงนะครับผมนะ ดอกสุดท้ายช่วยชีวิตนะครับ ดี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  ไปต่อครับไปต่อ เอาให้สัก500เนาะสัก500 500นะครับโอเคบวก3ครับบายมาสวยองุ่น3ช่องครับมา ไปครับผมมาที่อยู่ที่ 7.5 แล้วนะครับนะ โลมาช่อง3ซีโอมาช่องแรกนะฮะ เสียดายเหลือเกิน ไปครับขยับไปที่15นะครับมา วายช่วยชีวิตอีกแล้วนะครับมา บวก20นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมนะ บาย สวยงาม โลกกับลงนะฮะไม่เป็นไรครับผมไป ไปครับไปที่15อยู่นะครับผมนะ ไปครับ โอโลมาสวยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเต็มกระดานครับมา จะมีตัวคูณน้อยๆนะฮะ สวยครับโอ้เกือบเข้านะฮะไม่เป็นไรมา เกือบเข้านะครับไม่เป็นไรไปต่อเรา ต้องได้สัก500แหละโอเคครับบอก80ทุนเบ็ดตอนนี้ก็อยู่ที่30นะครับนะ หายมา โอเคโลได้อยู่หายมา หายมาโอเคสวยครับ เต็มแถวโอ้โห ขวานอีกบวกสวยครับไป โลเกือบลงอีกนะถือว่าได้ free spin แล้วนะครับนะถึง500ไหมเนี่ยถึง500ไหม ถึง500ไหมถึง500ไหมโอ้โหมันเต็มแถว สวย big win มาดิโอ้โห800เท่าไหร่ตอนนี้500 800อยู่มา ถอนเลยถอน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 แล้วแจกถอนแล้วแจก 800นะครับเอาบวกต่อไหมหรือยังไงหรือถอนดีบวกต่อก่อนนะขอ bet สัก 2-3 ทีก่อนนะครับนะ ขอ bet อีกสัก 2-3 ทีอ่ะเช็คอาการเช็คอาการ เช็คอาการถึงได้ไหลต่อโอเคครับมาไห5ช่องครับผม โอ้ไหลต่อครับสวยไหมา ไหมาโอ้โหมงโอ้โหมงลงอย่างสวยอ่ะเกือบ W อ่ะมงอ่ะ ความคูณ2ครับมา บวกไปต่อนะครับบวกไปก่อน ไปครับ ไปครับผม มาโล่สวย โล่ โอ้โหโล่ไปโผล่ช่อง3นะครับนะ45เลยนะครับนะ เปี้ยง ไปครับ15ครับ เปี้ยงโอ้โหยังให้อยู่อีกนะ ไปครับ6ครับ เอาเศษออกครับเอาเศษออก โอ้โหเหลือ4ไปครับ3เข้าไหมเนี่ย โอ้โหไป3ครับโอ้โหมาอีก3ไปครับ3เอาให้ตัดเศษออกเวลาคนแอดมินจะโอนได้ง่ายๆครับ <laughs> คนคงจะหมดให้ 1.5 ครับ บวกมาอีก2ครับผมโอ้โหเอาเงินบวกอีกครับผม โอ้โห โอ้โห 7.5 ถ้า150ก็700เลยนะ โอเคครับหมดแล้วมาถอน800เลยนะครับนะใครถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะครับถ้ามือว่างๆก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับปุ่มกดไลค์อยู่ข้างๆนะวันนี้ก็แตกนะครับนะเดี๋ยวเราเสร็จคลิปนะครับนะ แจก50แจก50นะฮะกี่คน คนหนึ่งนะครับนะ โอเคเดี๋ยวลงคลิปเสร็จนะครับเราไปเจอกันคอมเมนต์นะครับนะโอเคครับกราบสวัสดีครับผม